โอ้โห หนักดิ สารก็ผิด จุดก็ผิด คนฉีดก็ไม่ใช่หมออีก ตายตายตายเลยแบบนี้
วันนี้พอดีผมไปเจอข่าวนี้มาคุณหมอก็เลย
ค่ะ
ลองเอามาถามคุณหมอคุณหมอเคยเห็นข่าวนี้ไหมครับ
เห็นแล้ว ก็คือเป็นหมอปลอมในเยอรมัน ซึ่งแบบว่า คือเราก็ไม่คิดเนาะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอะค่ะ จะมีหมอปลอมด้วยเหมือนกัน ก็คือจริงๆมันก็มีได้ทุกประเทศเนาะ แต่นี่คือประเทศเยอรมันนะคะ ปลอมตัวเป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง แล้วก็ทำศัลยกรรมเสริมขนาดอวัยวะเพศชาย คือคนเยอรมันเนี่ยปกติเวลาเขาจะเลือกเข้าพวกสถานที่รับบริการต่างๆ เขาก็เลือกมาอย่างดีนะคะ แต่อันนี้คือเหมือนไปปลอมเป็นหมอประมาณนั้น ชื่อคุณทอเบนเคเนาะ วัย สี่สิบหก ปี ประเด็นคือสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ย ก็คือเป็นตัวน้ำมันซิลิโคนนะคะ เข้าไปในอวัยวะเพศชาย นอกจากอวัยวะเนี่ยยังเป็นฉีดเข้าถุงอัณฑะด้วยนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ย ค่อนข้างอันตรายมากทั้งคู่เลยเนาะ เหยื่อเนี่ยเขาอายุแค่ สามสิบสอง เอง ต้องการเพิ่มขนาดนะคะ ซึ่งเหยื่อเนี่ยก็ได้เสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะ น่ากลัวมาก หนึ่งสารเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็เอามาฉีดเข้าไป มันก็เลยติดเชื้ออยู่แล้ว อย่างที่สอง อ่า เทคนิคในการทำก็น่าจะเป็นเทคนิคที่ไม่ได้รับมาตรฐานเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ใช่แพทย์เขาก็ไม่รู้จักเรื่องของการทำให้มันสะอาด เรื่องของการติดเชื้อ เทคนิคที่ป้องกันการติดเชื้อแบบถูกขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไง
ถุงอัณฑะนี่จริงๆเราในทางทางการแพทย์ถูกต้องเราฉีดได้ไหมจริงๆแล้ว
ปกติแล้วก็มีคลินิกที่ฉีดอยู่เหมือนกัน ก็คือสามารถฉีดถ้าเป็นฟิลเลอร์หรือเงี้ยแต่งเพื่อให้ถุงอัณฑะเนี่ยเขาดูตึงขึ้นสวยขึ้นแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำได้ แต่ก็ไม่ค่อยไม่ได้เป็นแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันไหลหรือปริมาณที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ว่ามันอาจจะมีการบวมแล้วก็รู้สึกปวดเวลาที่น้องชายแข็งอะไรเงี้ยต้องมือถึงจริง เพราะว่าการฉีดถุงอัณฑะเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ปริมาณเราต้องกะได้เหมาะสม และไม่ได้มีทุกคนฉีด คือเป็นเฉพาะบางที่รับฉีดเท่านั้น แต่ของเราก็ถามว่าฉีดได้ไหมก็ฉีดได้ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่า คือไม่ได้แนะนำเป็นอย่างแรกให้ทำ โดยมากฟิลเลอร์ที่ฉีดบ่อยๆ ก็น่าจะฉีดตรงลำมากกว่า แต่ในเคสเนี้ยคือเขาฉีด ด้วยซิลิโคน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นซิลิโคนอะไรด้วย น้ำมันซิลิโคนใช้คำนี้พูดเหมือนคล้ายๆน้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้เลยเนาะ อืม และ สุดท้ายคนไข้ได้เสียชีวิต อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าเนาะ คือ ถึงขั้นเสียชีวิตนี่คือน่าจะรุนแรงมาก หมายถึงว่า อ่า การเสียชีวิตของเขาก็คงเกิดจากการเน่านั่นแหละ พอมันเน่าแล้วก็ติดเชื้อ แล้วก็แล้วก็เลยได้ยาฆ่าเชื้อไม่ทันอะไรต่างๆ คือจะบอกว่าการที่ อ่า หลายๆท่านดูข่าวอะไรแบบนี้ บางท่านบอกกลัวว่าแบบ เออ จะเป็นอะไรหรือเปล่า แบบว่าฉีดไปแล้ว จะเน่าจะอะไรไหมคือดูบางทีเราเสพข่าวเยอะแต่มันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือศาสตร์การแพทย์กับศาสตร์พวกนี้มันคนละแบบอย่างที่สองคือเราต้องมีการสังเกตอาการหลังฉีดการดูแลตัวเองเบื้องต้นคือเคสเนี้ยมันจะต้องเน่ามานานมากอะมันถึงจะถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าจริงๆเราฉีดแค่ตรงน้องเนาะมันจะไปกระแสเลือดได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาคนที่เป็นหมอปลอมเขาก็ทำอะไรไม่เป็นไงพอมันเน่าเขาก็ดูแลรักษาไม่ได้ในเบื้องต้นแนะนำว่าโอเคหลังทำเราต้องสังเกตอาการอะไรบ้างระยะเวลาในการสังเกตว่าประมาณเท่าไหร่ที่มันมักจะเกิดอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการติดตามทีมงานจะต้องติดตามเป็นระยะระยะไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งในส่วนเนี้ยคือเรามีทีมงานมีหมอเงี้ยบางทีก็ติดตามเองด้วยซ้ำเนาะค่ะก็คือเราดูแลอย่างดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะไปถึงจุดนั้นไม่มีเลยใช่ต้องบอกเลยว่าไม่มีไม่มีการตัดทิ้งไม่ต้องกลัวว่าฉีดไปแล้วตัดทิ้งไม่ต้องไม่ต้องไม่มีแน่นอนนะคะอืม